สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แสงสว่างเริ่มฉายส่องลุงพล การสืบพยานหลายวันในศาลคดีรุกป่าจบแล้ว อีกราวสองเดือนจะทราบผล ดีเกิดขึ้นกับลุงพล เพราะพยานท่านที่สำคัญสุดคือคุณครูมาด้วย แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ผมท่องเข้าดูช่อง YouTube ฝ่ายตรงข้ามลุงไปสวัสดีเห็นพวกเขาดีใจกันใหญ่ ว่าลุงติดคุกแน่ตามคำพูดปลอบใจของกิ้งกือคลานขึ้นจากท่อ ขำๆดี การพูดด้วยโพสต์ Facebook YouTube หลายท่านฝ่ายลุงซึ่งกระจายไป มีผลทำให้รูปคดีเป็นไปในทางที่ดีและยุติธรรมต่อลุงเพิ่มขึ้น ทั้งผู้พิพากษาป่าไม้และคนทั่วไปได้ดู ได้ฟังแล้วเอาไปวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ความยุติธรรมจึงเพิ่มขึ้น เป็นธรรมดา คดีนี้ลุงรับว่า ตัดกิ่งไม้ร่วมกับเพื่อนเกินสิบคน การที่จำเลยเพียงสามคนนั่นหมายความว่าฝ่ายทำคดีรู้แล้วว่าลุงไม่ผิดเพราะ ถ้าผิดคงกวาดไปทั้ง ทั้งหมดสิบสามคนแล้วแหละ ตัดกิ่งไม้ จึงไม่มีปัญหาต่อลุง คุณครูข้าราชการเป็นเจ้าของซึ่งครอบครองที่ดิน รวมลานมันตรงที่สร้างพญานาคมาหลายสิบปี ป่าไม้ก็รู้แต่ท่านไม่เคยถูกป่าไม้เอาผิดเรื่องบุกรุกขนาดข้าราชการยังไม่ผิดและชาวบ้านคือลุงพลผิดได้อย่างไร ถ้าลุงผิดชาวบ้านหลายล้านคนแถวป่าทั่วประเทศก็ผิดหมดเพราะบ้านทุกหลัง มีเสาไม้ที่ตัดมาจาก ป่าลุงไม่ผิดและ ยิ่งไม่ผิด เมื่อคุณครูเกษียณมาเป็นพยาน พูดความจริงทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ มาเป็นพยานให้ลุง นั่นแสดงว่า ข้อมูล ที่ยื่นมาไม่รัดกุม เมื่อสืบพยานในศาลทุกคน ฝ่ายลุงพูดละเอียดหมดป่าไม้ จึงต้องส่งพยานมาเพื่อบรรเทาความเสียหาย เหมือนบอกทำนองให้รู้ว่าที่ดินคุณครูครอบครองมาก่อนโดยไม่ผิดเพราะเมื่อลุงชนะคดีจะได้ไม่ฟ้องกลับ ฝ่ายตรงข้ามก็เอาไปต่อว่าตัวแทนจากป่าไม้เลยเขียนถึงตรงนี้เพื่อที่อ่าน คงเข้าใจนะ ว่าทำไมลุงไม่ผิดและพญานาคสร้างในที่ดิน ลุงไม่ถูกทุบ อย่าสนใจคำพูดของกิ้งกือ ที่ปลอบใจฝ่ายเขาว่าลุงติดคุกแน่ๆโดนค่าปรับมากผมคิดว่าค่าปรับสร้างพญานาคมีนิดหน่อยหรืออาจไม่ปรับเลยก็ได้สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าปู่พูดถึงบุคคลหลายคนหลายท่านหรือหลายตัว ไม่อยากเรียกท่านเพราะว่ามันเสนียดปาก เรียกว่าบุคคลหลายตัวแล้วกัน แต่ละตัวนั้นน่ะ มีความเกี่ยวข้องกันยังไงเราจะมาแจงให้พวกท่านที่เป็น เอฟ ซี ผู้ชมลองฟังดูนะ พันตำรวจเอกที่พูดถึงเมื่อวานเกี่ยวข้องกับสอเสือ เพราะสอเสือเป็นคนเอาซอง ให้กับพันตำรวจเอกคนนี้ ดังนั้น สองคนนี้มีความเกี่ยวข้องกันแน่นอน ผู้การคนหนึ่ง อยู่ที่สกล ส่งกระสอบข้าว ให้กับสางเน่า สองคนนี้เกี่ยวข้องกันแน่นอนพันตำรวจเอกกับผู้การก็รู้จักกันเพราะว่ามีการ ซื้อเส้นทางมีการส่งสวย คนหนึ่งอยู่สกลนครคนหนึ่งอยู่อำเภอดงหลวงเกี่ยวข้องกันแน่นอน ส่วนซอเสือกับสางเน่าไม่ต้องบอกก็รู้ แล้วว่าเกี่ยวข้องกันเป็นญาติกันเป็นเขย เป็นพี่ภรรยา มาถึง ได้รับส่วนแบ่งจากการเปิดรับบริจาคของสางเน่าดังนั้น พวก็มีความเกี่ยวข้อง กับสางเน่า แน่นอนเพราะว่ามีการแบ่ง เงินที่เปิดรับบริจาคเนี่ยให้กับพว เกี่ยวข้องกันแน่นอน มีอีกคน อีกคนหนึ่งเกี่ยวข้องกับทะเลทะเลไปสกล ไปเจอผู้การคนหนึ่ง เราเคยนำเสนอไปแล้วที่เจ้าปู่เคยนำเสนอไปว่า ทะเลหลังจากที่ทะเล เทลุงแล้วเนี่ย ทะเล ได้ไปที่ สกลไปหาผู้การคนหนึ่งก็ผู้การคนนี้แหละที่ส่งข้าวให้กับสางเน่าดังนั้นทะเลก็มีความเกี่ยวข้อง แล้วถ้าจะไม่ผิดตอนทะเลไปบวชพอวกับภรรยาก็ไปร่วมในงานบวชด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมขอขมาแล้วคุณได้รู้ความจริงแล้วว่ามันเป็นยังไงแต่คุณยังนิ่งเฉยแต่ผมไม่เข้าใจว่าด้วยเหตุผล ใด เหตุผลข้อใดที่ คุณพยายามที่จะทำร้ายผม ผมไม่รู้จริงๆ เท่าที่ทราบมาเนี่ย เหมือนว่าคุณไปได้ยิน ได้ฟังหรือได้รู้ว่าผมเนี่ยเคยไปว่าให้คุณว่าเป็นผู้หญิงขายบริการ ซึ่งผมยังจำไม่ได้เลยว่า ผมพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือผมยังนึกไม่ออกเลย ผมว่าพูดเรื่องนี้กับใคร เท่าที่ผมพอจะนึกได้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่เมียของหมอได้ไปตามหาผู้หญิง คนหนึ่งที่อยู่พัทยาเพื่อจะดำเนินคดีสักอย่าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาไปตามหาผู้หญิงคนนี้ที่พัทยา แล้วเมียของหมอก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านชาวช่อง แล้วก็มีอาชีพขายบริการ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้จักกับคุณเลย ผมยังไม่ได้รู้จักกับคุณ ซึ่งตอนนั้นผมก็พูดตามข่าว สนทนากับคนอื่น ตามข่าวที่มันออกมาว่า เมียหมอไปตามหาคนคนนี้ที่พัทยาแล้วบอกว่าขายบริการจริงหรือเปล่า มันเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าใช่หรือไม่ ซึ่งตอนนั้น ถ้าผมพอจะจำได้ ผมก็พูดตามข่าวตอนนั้น ยังไม่รู้จักกับคุณ ตอนหลังพอมารู้จักกับคุณ แล้วเราร่วมต่อสู้ด้วยกันเนี่ย ผมก็มีแต่ความหวังดีให้กับคุณ มีน้ำใจให้กับคุณ แม้กระทั่งคุณโดนโจมตีต่างๆนานา ผมก็ออกมาปกป้อง แก้ต่างชี้แจงให้กับคุณหลายๆครั้ง ถ้าคุณจำได้นะ คือผมปกป้องคุณ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณ แต่ผมไม่เข้าใจว่า ไม่รู้เหตุผลประการใด คุณถึงอยากทำลาย อยากทำร้ายผม ผมเนี่ย ผมยังหาเหตุผล เรื่องนี้ยังไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ ผมอยากจะถามหนุ่มน้อยหน้ามน จิตใจทำด้วยอะไร ทำไมถึงเป็นคนใจดำต่ำทรามขนาดนี้ เหตุการณ์มันมีอยู่ว่า เมื่อวานลุงกับป้าเนี่ย แกเสร็จจากศาลไว แกก็ตั้งใจอยากจะไปเยี่ยมยายที่โรงพยาบาล ป้าก็เลย โทรหาน้าอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงว่าอยู่ไหนกำลังจะเข้าไปเยี่ยมแม่นะ อยู่ไหนนะ ปลายสายตอบมาว่า มึงจะมาเหรอ มึงแน่ใจจะมาเหรอ แล้วมีเสียงไอ้นรกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา แทรกขึ้นมาว่า เสียงหนุ่มน้อยหน้ามน หรือเด็กเลี้ยงแกะลูกทรพีคนนี้ มึงไม่ต้องมาหรอก กูอยู่นี่ นี่เหรอครับ มันเคยเห็นป้าอยู่ในสายตา มันเห็นป้าเป็นพี่มันบ้างไหม มันพูดแทรกขึ้นมาในการสนทนาป้ากับน้าอีกคนหนึ่ง มึงไม่ต้องมาหรอกกูอยู่นี่ มันเลวขนาดนี้ครับ เอฟ ซี มันเลวแบบไม่รู้จะเอาคำไหน มาด่ามันดีครับ มันกีดกันไม่ให้ป้ากับลุงไปเยี่ยมยาย ผมถามหน่อยว่า หนุ่มน้อยหน้ามน คนนี้ทำไมมึงเลวระยำต่ำช้าขนาดนี้ เขาไม่มีสิทธิ์ไปเยี่ยมแม่เขาหรือไง มึงนี่เลวมาก เลวระยำต่ำช้ามาก คือเมื่อวานลุงกับป้า คือแกต้องการไปเอากำลังใจจากยาย ต้องการไปเยี่ยมยาย ผู้มีพระคุณก็คือยาย แต่ไอเด็กเลี้ยงแกะลูกทรพี พูดแทรกมาว่ากูอยู่นี่ เลวไหมครับ